เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีมิรักแฟนเกม GTAV ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV นะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้นะ ผมมีรถหนึ่งคันนะครับมานำเสนอเพื่อนๆนะครับว่าใครสนใจกับแนวซุปเปอร์คาร์นะครับ ต้องคันนี้เลยนะผมบอกเลยว่าสวยมากนะเพื่อนๆได้ยินป่ะเสียงครับตึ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 บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อแค่800อันนะ โอเคเพื่อนอ่ะกลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับผมที่ มีแค่63คันบนโลกนะครับผม พอจะนึกกันออกไหมว่ามันคือ รุ่นอะไรนะครับผมมันคือเจ้า Lamborghini SVJ Anniversary นะครับผม มันมีแค่63คันคือมันเป็น rare item แล้วประเทศไทยบ้านเราเนี่ยครับมีแค่คันเดียวนะครับผมมีแค่คันเดียวนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงนะครับผมโอเคเพื่อนตอนนี้เจ้า SVJ Anniversary เนี่ยมันอยู่ข้างๆผมนะว่าผมเสกมาได้ยินเสียงป่ะเปิบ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  ท่านแท้เป็นไงผมเอามาจอดไว้ตั้งนานนะโอเคเพื่อนเป็นไงครับสำหรับเจ้า SVJ นะครับ Anniversary คันนี้มันมีแค่63คันทั่วโลกนะครับผมเป็นไงนะครับนี่เลยยังสวยอะ แล้วผมบอกเลยว่า เด็ดจัดนะครับผมสวยจัดอะสวยจริง นะครับผม แล้วก็ผมดู detail ข้างๆก่อนมันจะมีเขียนบอกว่า1ใน63คันนะ อันเนี้ย เดี๋ยวเอาสไลด์ส่องก่อน มีหรือเปล่านะครับผม มันมีเขียนตรงไหนเอ่ย ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเพื่อนเราจะมาดู detail กันว่ามัน ละเอียดขนาดไหนนะครับผมดูก่อนอ๋อฮะ ที่ข้างหลังเปิดไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรนะข้างหลังเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเข้าไป ดูภายในกันนะครับ ดูดิ งานยังดีอ่ะครับคลิปเลยคลิปเลยนะครับผม โอ้โหเข็มไมล์ขึ้นนะเข็มไมล์ขึ้นนะครับผมเป็นแบบจอแบบดิจิตอลเลยนะเป็นโปรแกรมเลยนะ โห ดูดิ ยังเจ๋งอ่ะ สวยจ้านะครับผมเพื่อนๆถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามให้ผมนะครับใครเข้ามาดูก็ขอคนละ1ไลค์1 sub 1กระดิ่งให้ผมหน่อยนะโอเคเรามาลองขับกันดีกว่านะครับผม บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะ เปิดประตู เนี่ย โอ้โหเสียงอย่างลั่นอะนะครับ โอ้โห มันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่แบบว่าใครมีตังก็ไม่ได้ว่าจะซื้อกันได้นะ แบบว่าถ้ามีตังต่อให้เรามีตังเราก็ซื้อไม่ได้นะคือเราเนี่ยต้องแบบว่ายังไงคือเขาต้องแบบเราจะต้องส่งโปรไฟล์แบบว่าโปรไฟล์แบบว่า ไปให้ทางบริษัท Lamborghini เนี่ยแบบพิจารณาว่าคุณต้องการรถไปทำอะไรคือคุณเองก็ต้องแบบเครดิตดีอะโปรไฟล์คุณก็ต้องดีระดับหนึ่งนะครับว่าคุณ ถึงคุณจะซื้อคันนี้ได้นะครับมีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคันนี้ ผมบอกก่อนเลยครับคันนี้ที่ผมดูในคลิปนะครับผมในบ้านเราเนี่ย ราคามันอยู่ประมาณ70ล้านบาทนะครับผม70ล้านบาทใช่ครับ70ล้านบาทฟังไม่ผิดครับ70ล้านนะครับผม70ล้านบาทผมบอกเลยว่าโอ้โหบอกเลยอย่างแบบว่า สวยจริงอะนะครับผม โอเคเอ้ยไป เราเลี้ยวเข้าบ้านก่อนเลี้ยวเข้าบ้านหน่อยเลี้ยวเข้าบ้านหน่อยนะครับ โอเคจอดนะครับผม โอเคเพื่อนนี้มาในส่วนของขั้นตอนการลงของขั้นตอนการลงเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายมากมันเป็นแบบ add-on นะครับผม add-on อย่างที่บอกอ่ะคือมันง่ายเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะเพื่อนก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับผมมาดาวน์โหลดมาเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลยเนี่ยกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ทำการนะครับแตกไฟล์นะครับผมออกมาให้เป็นตัวนี้นะ พอแตกไฟล์ปุ๊บกด Open ขึ้นมานะครับWindows นะครับผม ไปรอสักครู่หนึ่งนะฮะโหลดแป๊บ โอเคจากนั้นนะไปลองกด Edit Mode นะครับผมไปที่ Mod นะครับอัปเดตนะครับผม64 DLC Pack นะครับจากนั้นให้เราเนี่ยลาก โฟลเดอร์ที่เขียนว่าSVJ 63เนี่ยลงไปนี้นะครับผมลากไปเลยลากลงมาเลยนะลากลงมาเลยนะครับผม มันก็จะอยู่ตรงนี้ไหนว่า SV นี่ไง SVJ 63นะครับพอลากมาแล้วเสร็จปุ๊บ มันก็เสร็จแล้วนะฮะจากนั้นก็ไปที่ mod นะครับผมก็อัปเดต เป็น RPF Common Data นะครับผมนะ edit อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรานะครับ เปิดนะครับ readme ขึ้นมานะครับผม นี่เลยตรงนี้นะครับก๊อปมา Ctrl C นะครับผม แล้วก็ กดนี่ edit ขึ้นมานะครับ DLC นะ นี่ DLC ตรงนี้นะ edit ขึ้นมานะครับผมจากนั้นวาง กดวางเลยเนี่ยเสร็จแล้วนะครับนี่คือผมวางแล้วไงเห็นไหมเนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วกด save เป็นอันเสร็จนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมมาดูดีกว่าโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาเสกรถกันนะครับดูซิว่ามันจะสวย ขนาดไหนนะครับผมสำหรับเจ้า SVJ Anniversary คันนี้นะครับเป็น Limited Edition เลยนะ นะครับผมอ่ะโอเคกดมา F5 นะครับกดเข้าไปตรงนี้ นะครับผมกดไป S นะครับผม V นะครับผมอ่ะ Aventador SVJ นะครับผม63 Coupe นะครับอ่านว่า Coupe คลับหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะฮะ มาแวว เป็นไงอ่ะฮะ ดูดิ นะครับ ยังสวยนะครับคาร์บอนทั้งคันนะครับนี่ ตรงนี้เขียนว่า SVJ ด้วยนะ สุดจัดในรุ่นบอกเลยสุดจัดนะครับสุดจัดในรุ่นนะครับผม นะ ลองมาขี่กันดีกว่านะครับผมอ่ะฮะอ่ะฮะเป็นไง ไอ้ยะ โอ้โห
Keep your silly train.
ลองลงก่อนลองลงก่อน เมื่อกี้ขึ้นปุ๊บเสียงยังลั่นเลยลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ไอ้ยะไอ้ยะอันนี้คือมันเหยียบเองนะผมไม่ได้กดเลยนะ ถ้ากดแล้วต้องยินเสียงปุ่มผมไง โหอย่างลั่นอ่ะ โอ้โห ฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหปัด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 ตูดปัดตูดปัด แถวบ้านเรียกแรงครับผมดูดิอ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะโอ้โห อย่างปี๊ดอะบอกเลยครับผม ชอบหรือเปล่าเพื่อนสำหรับคันนี้ SVJ นะครับผมเป็น Limited Edition นะคันนี้นะ โอ้โหเฮ้ยเย็น อ๋อฮะ แวะร้านประตวงก่อนนะครับผม ซื้อผลไม้ไปฝาก พ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับผม เป็นไงบ้างเพื่อนสำหรับเจ้า SVJ นะครับผม Anniversary คันนี้นะครับสวยถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่า รถโดยรวมทั้ง body ทุกอย่างครับโซ่ทรงองค์เอวของเขานี่บอกเลยว่า ล้ำสมัยมากแล้วมันเป็นรถที่มีแค่1ใน63 คันทั่วโลกนะครับผม สุดจัดนะครับผมโอเคครับเพื่อนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเอารถจริงๆอะไรเนี่ยมารีวิวและสอนลงอีกนะครับผมโอเคบ๊ายบาย